เอาละครับ ขนมที่พี่โตพูดถึงที่บอกไป มันเป็นขนมที่ดูน่ากินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการใช้ศิลปะเข้าไปในทำในการทำเบเกอรี่นะครับจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากคัพเค้กนี่คัพเค้กจะมาเป็นชิ้นงานตรงนี้เป็นภาพงานปั้นศิลปะนูนต่ำได้ยังไงอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับร่างโครงภาพก่อนดีกว่าครับของคัพเค้กของเรานะครับถ้วยครับ วาด ตัวเนื้อเค้กตรงนี้นะครับ ขึ้นมา เอาสักสองชั้นเนาะ น้องๆบอกว่าเฮ้ยทำไมเส้นพี่โตดูขยุกขยุยอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้ดินน้ำมันแปะทับลงไป เป็นการระบายสีด้วยดินน้ำมันแหละแต่พอแปะทับเสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นต่างๆที่มันเป็นเส้นขยุกขยุยตรงนี้มันก็จะหายไปวาดแสงเงานิดนึงข้างล่างตรงนี้นะครับ เอาเป็นพื้นด้านล่างคัพเค้กด้านบนใส่อะไรบ้างดีใส่เป็นเชอร์รี่หน่อยนะ มีเชอร์รี่ลูกหนึ่งคัพเค้กผลไม้แล้วกันส้มสักชิ้นหนึ่งแล้วก็สตรอเบอรี่ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วคัพเค้กนี่วาดง่ายๆวาดคร่าวๆแบบเร็วๆแล้วลักษณะถ้วยของคัพเค้กมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ไงดินน้ำมันของเรานะครับ ใช้หลายๆสีมารวมๆกันเริ่มจากนี่ครับเอาดินน้ำมันแปะลงไปเริ่มจากคัพเค้กก่อนเลยนะครับตัวถ้วยงานภาพนูนต่ำงานปั้นแบบนี้เนี่ย น้องๆรู้ไหมมันมีอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ ที่พี่โจพูดถึงคืออะไรคือ เหรียญครับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทแต่ว่าอันนั้นเขาจะไม่ได้ใช้วิธีการปั้นไง ถ้าเกิดเพื่อความรวดเร็วพี่โจก็จะ นวดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปกดในภาพก็ได้มันก็จะเร็วขึ้นอีกนิดนึง แล้วถ้าเกิดน้องๆอยากจะใช้ตัวช่วยไม่ยากเลยนะครับเอาดินสอ หรือพู่กันหรืออะไรก็ได้ปากกาก็ได้นะครับมาเกลี่ยมากลิ้งกลิ้งเหมือนกับทำเป็นคล้ายๆกับเป็นลูกกลิ้งอยู่บนชิ้นงานอยู่บนภาพของเรานะครับคราวนี้เมื่อกี้แปะจากตรงไหนมุมนู้นมุมนี้สลับกันไปมาเรื่อยๆนะครับที่เป็นถ้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้วิธีการ แปะแบบไล่จากขอบ ไล่จากขอบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ลองทำได้นะครับ ไล่จากขอบง่ายๆปั้นเป็นเส้นๆก่อนกดครับกดให้มันแบนๆลงเห็นไหมครับแล้วก็ลูดเข้ามาด้านใน เอาส่วนที่เหลือ นะครับส่วนอื่น มาเติมเข้าไป แปะเข้าไป คราวนี้เป็นแบบลากเส้นถมลงไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยกดทีเดียว พู่กันที่บอกไปนะครับเกลี่ยตรงนี้ให้มันเรียบเนียนขึ้นสำหรับตัวถ้วย นะครับ ลากแนวนิดนึงที่จะเกิดเป็นแนวถ้วยใช่ไหมครับ ลากเป็นโครงภาพไว้ก่อน เชอรี่ลูกสีแดงสดเลยนะครับตามกลีบของส้มนะครับพี่ตัวจะกดให้ข้างบนแบนๆอ่าแล้วข้างล่างป่องๆมันจะได้ดูนูนขึ้นมาใช่ไหม นะครับแล้วก็กลับมาที่ สตรอเบอรี่ด้านบน ตรงนี้ เราแปะสีแดงลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นดินน้ำมันสีเขียวตัวคัพเค้กเสร็จประมาณนึงแล้วคราวนี้ใช้ดินน้ำมันนี่แหละในการตัดเส้นนะครับผม ลากเส้นรอบรูปก่อนเลยนะครับ แนวถ้วย ตรงนี้ ใส่จุดๆเข้าไปข้างในนะครับอ่านี้จะดูออกเป็น เหมือนกับสตรอเบอรี่ขึ้นมานิดหนึ่งแหละต่อไปก็มีมาใส่ลวดลายตรงนี้นะครับเป็น เส้นโค้งหยิกหยักเป็นเหมือนกับชั้นของตัวคัพเค้ก เอาละประมาณนี้นะครับผมจะใส่เม็ด เม็ดส้มอะไรอย่างนี้นิดนึง แล้วก็น้องๆก็อาจจะ ตกแต่งลวดลายของ background ของขอบด้านหลังให้มันดูแบบ ไม่ดูโล่งจนเกินไปเป็นขีดๆเส้นๆง่ายๆเลยเห็นไหม เน้นภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัดขอบหน่อย ขอบภาพเหมือนกับไปให้มันมีกรอบภาพดูเป็นงาน pop art มากยิ่งขึ้นขออนุญาตใช้ปากกาเมจิก หัวใหญ่ตรงนี้ปาดไปเลยนะครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน คัพเค้กนูนต่ำงานปั้นแบบ pop art แบบนี้ จริงๆถ้าเกิดเราได้ตัวอย่างโครงภาพแบบนี้เนี่ยจะทำรูปแบบไหนอะไรยังไงก็ได้เลยนะ ดูเป็นสีสดใสนะครับถ้าน้องๆอยากจะเพิ่มเติมก็ทำได้ จริงๆไม่ใช่เป็นคัพเค้กได้ไหมเป็นภาพวิวทิวทัศน์เลยได้ไหมล่ะอาลองดูนะครับถ้าเป็นภาพวิวทิวทัศน์เนี่ยอาจจะวางเป็นแนวนอนหน่อยเป็นภาพ landscape น้องๆหลายๆคนชอบส่งมาให้พี่โตดูเป็นภาพ บ้านของเราแต่บ้านของเราแทนที่จะระบายสีใช้ดินน้ำมันแปะแปะแปะลงไปแล้วก็ตัดเส้นด้วยเส้นแบบนี้เนี่ยก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะรอติดตามชิ้นงานของน้องๆครับใครจะทำภาพแบบนี้ ดินน้ำมันปั้นนูนต่ำแบบ pop art ส่งมาอวดกัน รอติดตามครับ